สวัสดีค่ะพี่น้องพอช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ขึ้นคลิปที่สองของวันนี้แล้วนะคะ พี่น้องกำลังจัดเตรียมเขาเตรียมของนะคะ เออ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 กระเทยเถากำลังฟอนเออ <laughs> ทำงานแบบมีความสุขค่ะพี่น้อง ก็ยังรับปอบพี่ฟ้านี่แหละ <laughs> รถพระก็มาแล้วนะ วันนี้ยาสุภาพไม่ได้มานะคะ ไม่สบายนะคะพี่น้อง ท้องเสีย อุ้ยปาด เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ นี่ นี่คือผู้หญิงตัวเล็กๆ ปาดหามือเอ้ย <laughs> เอานี่แม่รถกะว่าคือบ่ให้เขายืมแน่วันเถอะ
ตอนนี้ก็ไปหาหลักมาอยู่
<laughs> ว้าย หลักฐานบ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆ พอแต่มาหอดจอดรถหมองใดล่มตัวลงนอนเลย <laughs> อีหลี ได้นอนสองชั่วโมงนี่ล่ะก็ยังว่าดีอยู่ นี่ผู้ใดว่า ถุงน่องมีประโยชน์ได้ทุกอย่างนะคะ เอาไปลากลังก็ได้เห็นบ่พี่น้อง ประโยชน์หลากหลาย
ป่าก็ได้ละมา
ปาดโถ ชม
ด่าไปก่อน
จำจัง
ไอตัวข้างสาวไปอยู่
หักบักพริกกลับบ่ละเอาเอากระเทียมเอาอันนี้บ่ ฮะ
เอาพัดลมมาเปิดให้แน่
เอาพัดลม <laughs> อีหามึง ไฟกับบ่ทันได้มีมาอยู่ เด้เอาแนวสีดอันสุดแหม เซเว่นเอาติ เอาเอาสีดบัดทีนี้เอาพัดลมเป่า เออนี่เอา
มีอยู่แต่ว่า
<laughs>
หาบ่พอได้ป่ะนี่
เออมันเป็นดนตรีอยู่ในหัวใจแหมผู้ใดได้ยินก็ต้องฟ้อนเออพูดเห็นบ่
พ่อได้เจ็ดสปอนเซอร์อยู่เป็นบ่แม่
ว่าโอ้ยอย่าหลีกจิกเด้อว่ะ กลัว เอาฝากเอาล่างออกเร็วๆ พอด แม่สิเอารถมาจอดนี่ อยู่บนมันในโพดมันสิบ่ได้ออกง่าย
สปอนเซอร์บอกว่างานที่แล้ว
เจ เจแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ แล้วเราบ่
เลื่อนเข้ากันแล้วครับไม่ได้เฮ็ด
โอ้ขับพนาโอ้ยเจ๊ยังไหนขับพนา
เศร้าเวลา
เออเราเป็นคอนวอยเด้พี่น้องเออเราเป็นคอนวอยค่ะ
แหมเป็นคอนวอย มือขึ้นนี่มากันตั้งแต่ประมาณหกโมงแหละครับต้องอ่าเออประมาณหกโมงต้องประมาณสี่โมงห้าโมงแรง
จ้า ค่ะเด็กน้อยเลิกโรงเรียน
ใช่ค่ะเล็กน้อยเลิกโรงเรียนบัดนี้ก็เลยเฮ็ดแล้วแล้วประมาณห้าทุ่มกว่าก็พากันไปพักอยู่วัด
จ้า ค่ะ
บัดนี้สามสี่โมงก็เลยได้เข้ามานี่แหละค่ะ
อืม พักอยู่วัดไกลบักคัก
วัดโพธารามพนเหรอหกเจ็ดกิโลพุ่นแล้ว
หนูไป อันนี้มาแล้ว หกกิโลครึ่ง
ค่ะประมาณนี้แหละ
จ้ะหนูจับอันนี้มานี่
แม่น <laughs>
ปาดพ่อคนขับรถแล้วว่าพุ่นละอีกสามกิโลปะนะมันบ่แม่นสามกิโลหรอกพ่อเอ้ยสนอก
แม่นบ่ มาเลยค่ะเด้อมื้อแลงพอกันนะคะเด้อเข้ามาเด้อค่ะ
แม่นค่ะพี่น้องเพิ่นสูบน้ำออกแล้วหน้าเวที
ค่ะ แม่นเนาะแห้งแล้ว
เล่นบุญบั้งไฟได้สบายเลยฉีดตม
แม่นค่ะ ข้างหน้าก็เป็นริมโขงเนาะแม่นบ่
<laughs>
แล้วขออนุญาตไปอาบน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะขอบคุณเจ๊มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะเอา นี่โอ้แปลว่าพระเอกของเรามาแล้วแปลว่านางเอกของเราก็มาแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเขาแล้วมันจะหาซื้อแนวกินทาง
เออนั่นมีแต่คนว่าจั่งซี้พอตาอันนี้แล้วแล้วก็หิวข้าวอีหลี
เดี๋ยวหาร้านค้า
ทางหน้าเลยทางหน้า
ร้านดีจังเลยอ่ะสวัสดีครับ
ลานดีมากเลย
ดูดูดู
แต่ว่า
เอา
อ่าเด็กๆอ่าเรียนพิเศษยังไม่เสร็จเลยค่ะลูกค่ะ <chuckles> เพราะว่าเขาเขาเขาสิสอบ
เขาก็เลิก
<chuckles>
เอาวันนี้โรงเรียนไม่ปิด
ไม่ปิดค่ะเพราะว่าเขาสอบลูก อืมมันจะสอบปลายภาคอันนี้ก็เข้าใจเข้าใจเพิ่นเข้าใจเรานำเออ
พ่อเขาเจ้าบ่ให้เขาเขาก่อนนั่นบ่ายสาม
แม่นแม่นเด็กน้อยเด็กน้อยมันกำลังซนซานเขากำลังคือเขาจะรบกวนเด็กๆสอบแหม อืม <coughs>
สถานที่ดีมาก
ใช่ๆสถานที่ดีมาก แต่ว่าเพิ่นกำลังสูบน้ำออกแคตตาล็อกความความน้ำพอดีเลย
ข่อยไปเส้นหลันกาแฟเพิ่น
เอ้า
ไปหอนลืมมาหอโทรศัพท์ไป
สวัสดีครับแม่
ได้ใครแน่จะมีเหรียญบาทใจเพิ่น
เอ้า เอ้ามีนับฮอดเหรียญบ่
เออ
เออเลิศๆมึงเลิศอีหลี <chuckles>
อันเนี้ย วันนี้เพิ่นเอาข่อยกาแฟข่อยแล้วแล้วเพิ่นก็ไปบ้านเขาเตอแหลกเนาะ
เออ
คิดตังค์คิดตังค์ด้านนี้เด้อข่อยก็เลยสิย่างไปเพิ่นยังเสียสมพันมาบัดนี้ข่อยก็เลยยื่นถ่า
เออๆ
สิมาคิดเงินเสียกันหนูก็เลยว่าอันบ่แม่นค่ะบ่แม่นค่ะเพิ่นก็สิถือมากันเลยว่าพี่ของหนูของหนูหนูบ่ได้มานำเพิ่นว่าซั่นวะ
<laughs> คนละคนคนละคนคนละคนละคนละคน
โทรศัพท์อะ
อ๋อคุณแม่ เลาเข้ากระบวนฟ้อนเด้ เอาอยู่เด้ค่ะก็สวยอยู่นี่ <laughs> เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อนเอา เอารถจอดนี่ได้บ่เนี่ย ขึ้นรถตัวนี้เลย เดี๋ยวเราไปเอารถมานะพี่น้อง บ้านเยี่ยว
อันนี้
<laughs> เออเอามา
ไปเพลงมาก่อน
เพราะว่า
อีหลีเอาว่าแต่เปิดขึ้นนั่นเฟซขึ้นมาเห็นของมึงเลยเนาะเอา
เพื่อนฝนตกเป็นตะหยานอีหลีเด้
เอาจิ
มันตก
กูสิบ่ได้มาแต่นี่
ห่องเป็นตะหยานให้
มาสิได้แท้หามึงเขามาส่งน้ำมันเขาบอกว่ามันแจ้งออกแล้วตัว <laughs>
เดี๋ยวเขามาได้
ฮะ พอบิลวดเออนั่นเห็นบ่ตอนเอาดนตรีแต่แต่มันก็ยังฟ้อนถึก ได้ยินเสียงนี่
นักดนตรีก็ไม่ได้ผู้พี่บ้า
เออ
เป็นบางนักดนตรีเขาเหมือนนั่นเลยเอ้ยไม่แต่ผู้สูงสูง
ไปยังล่ะ
นักดนตรีเขาไม่แต่ผู้เด็กใหญ่นี่เด้
โอ้ยก็มีแต่ผัวมึงนี่ล่ะเตี้ยนี่
เขาเขาบอกสูงนึงเนาะเขาไปยื่นเนาะกระเจ้าสูงกว่าเขาอีกเนาะมันเป็นพยาไก่
โอ้ เออ
นักดนตรีเขาไม่แต่ผู้เตี้ย บอกพยาใจเลย เมื่อไหร่เตี้ยได้พวกของคนเดียวดีแม่
หาลูกพี่ พระเอกเนาะ สามทุ่มถึงถึงหกโมงใช่ไหม เพราะว่าเห็นนั่น โม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ยังล่ะ เออตกทอเข้าเจ้าแม่ฟ้าทอแตกติ
คอแตกเลย
แม่เรียบร้อย
แอบแม่แม่แอบเนาะ
เอาแล้ว เอาแล้วแทบช็อก ช็อก เด็กหน่อยสิมาตกอันนี้
แดนเซอร์สาวน้อยแทบช็อก ถอยนะ
ไม่เพลงอ้าเพลง
ห้องห้องใครหลาย
เพลงโอ๊ย
เจ้า คิดฮอดีแอดเนาะแดนเซอร์สาวน้อยแทบช็อก
เออ
มันอยู่ไหนแล้วบ่
หามึงเอาละเอาละเอาละครับพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ